มุมมองในเต็นท์มองออกไปนะครับว้าว สวยงามครับผม
หมูใส่ไหนอะ
ครับผมสวัสดีครับผม wut injan Channel ครับผมวันนี้ก็จะมาแคมปิ้ง ที่เขื่อนกระเสียวนะครับผม อำเภอ ด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับผมนี่บรรยากาศครับผม นี่ครับข้างหลังนี้ก็เป็น เขื่อนกระเสียวนะครับ อันนี้ก็อยู่บริเวณท้ายเขื่อนกระเสียวนะครับผม นี่บรรยากาศยามเย็นครับผมลมแรงมากครับไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า บรรยากาศครับผม ตอนนี้ยังไม่กล้าเอาเต็นท์ออกมากางครับผมลมแรง นะครับเดี๋ยวจะกางบริเวณตรงนี้นะครับผมเต็นท์ โอเคครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมาปิ้งย่างนะครับผมหมู แต่ไม่รู้ว่า จะยกเลิกภารกิจหรือเปล่าลมแรงเหลือเกิน นะครับ พัดน้ำเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับลม โอเคครับผม ครับวันนี้ก็มาแคมปิ้งกันนะครับโอ้โห นี่ก่อไฟเสร็จเรียบร้อยละ นี่ มาแคมปิ้งกันสามหนุ่มสามมุมครับวันนี้ นี่
โสดป่ะ
ใครโสดนะ
โสดป่ะ
นี่โสดนี่ครับคอค้าเขียงหมูนี่ กำลังหั่นหมูกันเลยครับ
โสดลูกสองครับ เฮ้ย
<laughs>
รถติดลมว่ะ
ไปช่วยเขาจะตามหน่อยรถเขาติดลม
อาจจะเป็นพลเมืองดี กูไม่อยากอาบน้ำ
<laughs> แค่นี้ก็ร้อนแล้วไหม
เออกูร้อนพอแล้ว
นี่ครับผม มีลูกชิ้นด้วย
ต้มดิ
นี่ มีเตาแก๊ส ปิกนิก ก่อไฟสำหรับย่างหมูครับตอนนี้กำลังหั่นหมูกันอยู่ นี่บรรยากาศ ริมเขื่อนครับวันนี้
มืดขนาดนี้
เขื่อนกระเสียวครับ
มืดชิบหาย ต้มมาม่าใส่หมูป่ะ
โอเคตอนนี้ยังไม่เมากันนะครับนี่
เอามาม่ามาต้มซดน้ำกันดิใส่หมูเลย
ซดน้ำเลยเหรอ
เออเหลือหมูไว้หน่อยนึง สับ
เมนูตอนเช้าคิดเมนูตอนเช้าแล้วเมนูตอนนี้ยังไม่ได้กินเลยครับ
เออเมนู เช้า
ตอนนี้เนี่ย เอ้ย
ก็กลับเลยแล้วไม่กินแล้ว ต้มมาตอนนี้เนี่ย
โอเค นี่เริ่มขั้นตอนการหมักหมูแล้วครับทุกคนนี่ ดูที่ครับ ใส่เครื่องปรุงอะไรบ้างครับตั้ม
ไม่มีอะไรมากครับ
มีน้ำปลากับซอสแค่นี้ใช่ไหมครับ
น้ำปลาซีอิ๊วขาวแล้วก็
นี่ครับผม
พริกไทยครับผม
โอเค
ตามสภาพครับตามสภาพรสดีหาไม่เจอครับ
นี่ครับระหว่างหมักหมูแล้วก็มาย่างลูกชิ้นรอครับนี่
ไม่นะครับ ใกล้กัน
ตามสภาพครับผม
ตามสภาพ
<laughs> วิธีแคมปิ้งไม่จริงๆครับวิธีแคมปิ้ง <laughs> โอเค
เนี่ย หนุ่มโสดแต่มีผู้สาว
กินกันแบบนี้นะครับ
แต่มีผู้สาวมันก็ไม่ไหม้
ถ้ามีผู้สาวมานั่งเฝ้าก็ไม่ไหม้ครับอันนี้มาเป็นหนุ่มโสดนะครับผม <laughs> ตอนนี้ก็เริ่มได้ที่กันแล้วครับทุกคน
แคมปิ้งอะไรแม่งซื้อไก่ตลาดสดกิน
ดูครับหมู ใกล้จะสุกแล้วครับ นี่ ตามลองกลับดิเริ่มสุกยังตาม
ยังเพิ่งจะกลับเมื่อกี้
อ๋อเพิ่งกลับวะ
กลับเลย
ว้าว ไก่จะได้กินหมูแล้วครับตอนนี้กินลูกชิ้นกับ ไก่ต้มไปก่อนครับผม
น่ะกระบะออกมาแล้วนะ
นี่ดูน้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดครับวันนี้
ว่ากูจะกางเปนอนนี่เด้อ
นี่
เดี๋ยว
โอเค แคมปิ้งครั้งแรกครับผมตามภาษาหนุ่มๆโสดครับ <laughs> โอเค กินกันสักพัก เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่มือหั่น
มือหั่นก็สะบัดหั่นมือครับ
หั่นมืออย่างเดียว <laughs> หั่นมือกันอย่างเดียว
อืม
นี่วิถีชีวิตแคมปิ้ง ดูครับนี่ ว้าว โอเค นี่ตอนนี้เต็นท์ก็กางกันที่เรียบร้อยแล้วไปดูเต็นท์กันดีกว่า เฮ้
ยังเว้ย
เฮ้
ยังเว้ย
เต็นท์หนุ่มโสดครับนี่
ตั้งว่างครับนอนได้
นี่ อ้ายมากัน3 คน
ไอ้มาสี่คน
ยังเว้ย
นี่โอเคครับผมเต็นท์ยอดวัยรุ่น3 สีครับ สีน้ำเงินสีเหลืองสีฟ้าครับนี่วัยรุ่น3 สีครับ <laughs> เป็นทุกคนครับนี่ เป็นปิกนิก ของแต่ละคนครับ ว้า สวยสุดยอดตอนนี้ก็ได้เวลาหลับนอนกันแล้ว นี่หมดทุกอย่างครับผม นี่เต็นท์แคมป์ข้านอน โอเคต่างคนต่างนอนกันละมาเข้านอนกันเลยครับ นี่คืนนี้ นอนเวลา ตี 1:30ครับผม ไปพรุ่งนี้เช้าตื่น ดูพระอาทิตย์ ตอนเช้าครับไป สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนใน เช้าวันใหม่นะครับ แสงแดดเริ่มมาแล้ว เวลาตอนนี้ก็6 โมงกว่านะครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับผม นี่ที่ ท้ายเขื่อนกระเสียวนะครับผม อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่ เข้ามางมหอยแต่เช้าเลยครับวันนี้ บรรยากาศ ริมขอบน้ำเลยครับกางเต็นท์กันนอนกันตรงนี้เลยครับเมื่อคืน วิวสวยๆครับ นะครับบรรยากาศตอนเช้า โอเคครับผม เพื่อนๆยังไม่ตื่นกันเลย มาเก็บบรรยากาศยามเช้ากันครับวันนี้ นี่ครับตอนนี้ก็เก็บเต็นท์กันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ บรรยากาศเช้าๆครับผม ตอนนี้ก็ 7:30ครับผมแดดแรงมากครับวันนี้ เดี๋ยวผมเก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวกลับบ้านใครบ้านมันครับผมวิถีชีวิตแคมปิ้งวันนี้ ง่วงนอนเหมือนยังไม่ได้นอนเลยครับวันนี้โหแดดแรงมากครับเลยครับ บรรยากาศเขื่อน สุดยอดสุดยอดโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับผม
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมมาก
<laughs> ดูครับวิถีชีวิต
โอเค กินเผื่อหมาด้วยครับเมื่อคืน
มาโอเคสำหรับใครที่เข้ามาดูอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยกดแชร์ไปผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เดี๋ยวรอบหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อหรือว่าไปแคมปิ้งที่ไหนกันต่อก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ